ใบยางที่มันมีรอยด่างรอยเหลืองรอยไหม้แบบนี้นะครับมันเป็นอะไรเกิดจากอะไรเราจะแก้ไขหรือว่ารักษามันยังไงนะครับอันนี้เป็นคำถามที่พี่น้องชาวสวนยางของเราถามกันเข้ามานะครับถ้าใครที่ติดตามผมมาสักระยะหนึ่งแล้วเคยดูคลิปเรื่องราแป้งมาแล้วนะครับก็จะเข้าใจว่าอันนี้มันคือร่องรอยของโรคราแป้งนะครับซึ่งผมก็จะไม่ได้มาเล่าอธิบายแบบคลิปเก่าแล้วนะครับคลิปนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจสำหรับคนใหม่ๆเลยก็จะมีอยู่2เรื่องที่สำคัญนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่า มันเกิดจากอะไรแล้วรักษายังไงในมุมมองที่แตกต่างจากคลิปเดิมนะครับเรื่องที่2เป็นประเด็นที่สำคัญที่น่าสนใจก็คือว่าเวลาที่มันเกิดปัญหาโรคราแป้งหนักๆทำให้ใบยางเราเหลือ ด่างเยอะๆมีเหลือใบน้อยๆเพราะว่าใบมันร่วงหล่นไปเยอะเนี่ยมันส่งผลต่อปริมาณน้ำยางนะครับมาทำไมมันถึงปริมาณน้ำยางมาถึงน้อยลงแล้วเราจะแก้ไขมันยังไงก็จะเป็น2เรื่องหลักที่จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับเรามาไล่เรียงกันตั้งแต่เรื่องของโรคราแป้งนี่ก่อนนะครับราแป้งเนี่ยเกิดจากเชื้อรานะครับมันจะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงที่เป็นใบอ่อนกับใบเพสลาดเท่านั้นเนาะซึ่งชื่อเชื้อราเนี่ยไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปฟังก็ได้นะครับเรารู้จากชื่อเชื้อราที่เป็นสาเหตุของราแป้งแล้วเราก็ไม่สามารถขายยางได้แพงกว่าคนอื่นอยู่ดีนะก็ไม่ต้องจำครับจำลักษณะอาการของมันก็แล้วกันซึ่งโรคที่เกิดกับทางใบเนี่ยมันก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันอาจจะสับสนได้ก็จะมีโรคของ จุดก้างปลานะครับโรคเชื้อราสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดแผลร่องรอยของแผลขึ้นบนใบเหมือนกันแต่ลักษณะของราแป้งเนี่ยก็จะชัดเจนเป็นวงอย่างเงี้ยนะครับชัดเจนเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันเป็นโรคราอะไรเนี่ยก็ส่งรูปกันเข้ามาดูครับผมจะได้วิเคราะห์ให้3โรคเนี้ยดูรูปปุ๊บรู้เลยว่าเป็นโรคอะไรนะครับแต่ถ้าคนใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังสับสนยังไม่รู้ว่ามันเป็นร่องรอยของโรคอะไรเนาะ สำหรับคำถามที่ถามว่า รักษาได้ไหมนะครับในปกติแล้วเนี่ย ราแป้งถ้ามันเป็นช่วงที่มันระบาดอยู่เนี่ยมันก็สามารถรักษาได้นะครับในทางทฤษฎีแต่ในทางปฏิบัติจะไปฉีดไปพ่นเนี่ยมันก็คงทำได้ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการรักษาจริงๆเนี่ยก็ทำได้ยากเหมือนกันแต่มีตัวยาที่ใช้แก้ปัญหาหรือรักษาได้แต่ในมุมมองของคนที่ถามมาเนี่ยนะครับเขาถามว่า มันเป็นแบบนี้จะรักษาได้ไหมหมายถึงว่าตอนนี้มันเป็นใบแก่อยู่แล้วเนาะแล้วก็มีรอยด่างรอยไหม้แบบนี้นะครับจริงๆแล้วตอนนี้เราไม่ต้องทำการรักษาแล้วครับเพราะว่ามันพ้นระยะของการเป็นโรคมาแล้ว ตอนนี้มันหายป่วยแล้ว แต่สิ่งที่มันเหลืออยู่ร่องรอยที่เป็นรอย ด่างรอยเหลืองรอยไหม้เนี่ยมันคือรอยโรคครับทางวิชาการเราเรียกว่ารอยโรคเหมือนกับถ้าเราเกิดมีดบาดเลยนะครับวันนี้แผลของเราหายแล้วนะเลือดไม่ออกแล้วเราไม่เจ็บแผลแล้วแต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือรอยแผลเป็นอันนั้นแหละครับคือร่องรอยที่เราเรียกว่ารอยโรคไม่ว่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจที่มันไปทำลายปอดนะครับพอเรารักษาตัวหายแล้วเนี่ยร่องรอยที่ถูกทำลายอยู่ในปอดเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะมันเป็นลักษณะแบบนั้นอันนั้นแหละที่เราเรียกว่ารอยโรคนะครับทุกๆโรคก็จะทิ้งร่องรอยเอาไว้ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่ารอยโรคนะครับ ซึ่งในมุมมองของคนที่ถามมาผมเข้าใจว่าเขาถามว่าถ้าเป็นใบด่างแบบนี้จะทำให้ใบมันกลับเป็นเขียวสมบูรณ์นะครับจะทำได้ไหมซึ่งคำถามนี้จะตอบได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่า รูปร่างและขนาดของใบเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะในช่วงที่ เริ่มแตกใบอ่อนมาจนใบเพสลาดครับเมื่อเป็นใบเพสลาดแบบสมบูรณ์แล้วเนี่ย ขนาดและรูปร่างของใบจะไม่เปลี่ยนไปไหนแล้วครับมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นใบอันเนี้ยโรคเนี้ยพอมันเกิดการด่างการไหม้การเหลืองแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะอยู่กับใบยางอย่างเงี้ยตลอดไปจนกว่ามันจะร่วงแล้วก็ผลัดใบนะครับมันก็มีคำถามต่อจากคนเดิมนะครับว่า แล้วมันจะเป็นอีกไหมถ้าในความหมายของว่าในใบเดิมใบแก่แล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นแล้วครับแต่ถ้าถามว่าถ้าปีหน้าผลัดใบขึ้นมาอีกเนี่ยมันจะเป็นได้ไหมก็เป็นได้อีกครับ การที่มันจะเป็นได้หรือเป็นไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมนะครับลองไปดูคลิปเดิมให้เข้าใจ ดังนั้นเนี่ย โรคนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความเก่งความสามารถการดูแลเลยครับมันอยู่ที่ดวงจังหวะเวลาสำคัญเลยนะครับจังหวะผลัดใบของยางใบยางเราอ่อนเจอสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมกับโรคพอดีมันก็เป็นไปได้ครับแต่ถ้าช่วงที่ยางเราใบอ่อนจนถึงเพสลาดเนี่ย สภาวะแวดล้อมมันไม่เหมาะสมมันก็ไม่เกิดโรคนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเรียกได้ว่าเกิดเกี่ยวกับดวงของเราเต็มๆเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็คือลักษณะมันดังนั้นนะครับโรคนี้ โดยปกติแล้วถ้าเป็นช่วงนี้ไม่ต้องไปรักษาแล้วครับไม่ต้องกังวลมันแล้วถ้าใครบอกว่ามีตัวยานู้นทำให้ใบยางมันเขียวมันดีขึ้นมาได้เนี่ยไม่จริงแล้วครับเป็นไปไม่ได้ครับมันไม่เปลี่ยนแปลงแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรักษาแล้วครับตอนนี้มันหายแล้วเนาะแต่ร่องรอยมันก็จะทิ้งอยู่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ข้อที่2ครับที่เป็นประเด็นที่ผมบอกว่าเวลาที่มันเกิดขึ้นเกิดปัญหาเยอะๆแบบของผมเนี่ยมีอยู่แถบใกล้ๆบ้านเนี่ยนะครับหลายๆต้นเลยด่างเหลืองทั้งต้นเลยนะครับดังนั้นเวลาที่มันเกิดปัญหาอย่างนี้นะครับพื้นที่ของใบที่เป็นใบสีเขียวปกติอย่างในรูปเนี่ยนะครับมันก็จะมีพื้นที่ของโคลโรฟิลเยอะสมบูรณ์เต็มที่นะครับถ้าได้รับแสงเต็มที่มันก็จะสังเคราะห์แสงได้แบบเต็มพื้นที่เลยนะครับในขณะที่ใบที่มันเกิดโรคของราแป้งนะครับก็จะเห็นว่าพื้นที่ที่เป็นโคลโรฟิลเนี่ยมันถูกทำลายไปนะครับถ้าพื้นที่เดิมในการสังเคราะห์แสงมัน1ตารางเมตรพอถูกราแป้งเล่นงานไปนะครับพื้นที่โคลโรฟิลที่เหลือในการสังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็ลดลงนะครับมากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคไอ้ตัวนี้แหละที่เป็นตัวส่งผลที่ทำให้การเจริญเติบโตของยางเราความสมบูรณ์ของยางเราปริมาณของน้ำยางเรามันออกไม่ดีออกน้อยลงนั่นเองครับอันนี้ก็คือปัจจัยสำคัญเลยนะครับเพราะว่าตัวปัจจัยหลักๆนะครับ ก็คือการที่ยางจะสร้างน้ำยางสร้างอาหารสร้างความสมบูรณ์ได้เนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบ2เรื่องนะใครที่ฟังแล้วก็ฟังอีกนะครับก็คือองค์ประกอบที่ได้จากธาตุอาหารที่เราใส่ลงไปทางในรูปของปุ๋ยต่างๆได้จากดินนะครับเป็นธาตุอาหารเป็นอันที่1อันที่2ก็คือเป็นส่วนของ สิ่งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงก็คือน้ำตาลนะครับหลักๆเลยก็คือได้คาร์โบไฮเดรตได้น้ำตาลมานะครับนอกจากนั้นเนี่ยในกระบวนการสังเคราะห์แสงก็ยัง ได้พลังงาน ATP นะครับจนเอาทั้ง2ส่วนนี้มารวมกันนะครับเป็นเหตุผลว่าทำไมพอยางมันมีปัญหามันสังเคราะห์แสงได้น้อยใบมันเหลือน้อยเนี่ยทำไมใส่ปุ๋ยให้ตายยังไงมันก็ไม่ค่อยออก เพราะว่าสารอาหารอย่างเดียวมันไม่ครบองค์ประกอบครับมันจะต้องมีสารที่ได้จากการสังเคราะห์แสงขึ้นมาด้วยสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นพวกหลักๆเลยก็คือน้ำตาลนะครับน้ำตาลที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงเอามารวมกับธาตุอาหารมันจึงจะได้เป็นโครงสร้างต่างๆได้เป็นวัตถุดิบในการผลิตสิ่งต่างๆนั่นเองครับอันนี้คือความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์แสงหลายคนเข้าใจผิดว่าการสังเคราะห์แสงหมายความว่าเอาธาตุอาหารจากที่หาได้จากดินเนี่ยเอาส่งไปที่ใบแล้วก็เอาไปปรุงนะครับเหมือนกับทำกับข้าวเลยแล้วก็ส่งกลับมาจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันมีส่วนสังเคราะห์ในส่วนอื่นกระบวนการสังเคราะห์แสงผลิตได้แค่น้ำตาลกับพลังงาน ATP ที่เป็นกระบวนการต่อเนื่องมาเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ย เวลาที่ในยุคสมัยใหม่เนี่ยเวลาที่พืชของเรามีปัญหานะครับเราก็จะมีการผลิตสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโนไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทางด่วนที่มีการใช้ในพืชทั่วไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ ในพืชเนี่ยโดยธรรมชาติถ้าพืชไม่มีปัญหาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เลยครับเพราะพืชเนี่ยสามารถสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยตัวของมันเองเราจึงจัดว่าพืชเนี่ยเป็นอาณาจักรแห่งผู้สร้างเป็นผู้สร้างทั้งหมดเลยนะครับ สร้างจากวัตถุดิบพื้นฐานทั้งหมดเลยสามารถสร้างได้เองหมดแต่พอเราทำพืชเชิงเศรษฐกิจแบบนี้มันเจอปัญหานู่นนี่นั่นทำให้มันสังเคราะห์กรดอะมิโนได้น้อยลงสังเคราะห์น้ำตาล จากกระบวนการสังเคราะห์แสงได้น้อยลงเราก็เลยมีการชดเชยเพื่อให้ได้ผลผลิตกลับคืนมาถ้าเราปลูกแบบตามมีตามเกิดตามหัวไร่ปลายนาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาครับแต่เนี่ยเราทำเป็นอุตสาหกรรมทำเป็นเศรษฐกิจนะครับทำเพื่อสร้างรายได้ดังนั้นเนี่ยการที่ใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็จำเป็นนะครับเมื่อมันเจอปัญหาแบบเนี้ยเราใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่มันก็อาจจะไม่ได้ผลดีอย่างที่เราต้องการเราก็เลยอาจจะต้องมีการใช้กรดอะมิโนเข้ามาเสริมเพื่อชดเชยในส่วนที่มันไม่สามารถสร้างได้เพราะความผิดปกติของใบใช้น้ำตาลทางด่วนแต่ลักษณะของน้ำตาลทางด่วนต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมกับยางครับเพราะว่าถ้าเราเอาไปฉีดไปพ่นที่ใบเนี่ยมันก็ทำได้ยากมันไม่ถึงเนาะเพราะว่ามันอยู่สูงแต่พอมาใช้กับหน้ายางเนี่ยกระบวนการดูดซึมเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาหรือว่าเราจะใช้สารต่างๆช่วยในการดูดซึมเนี่ยมันก็ด้อยประสิทธิภาพลงและที่สำคัญนะครับพวกน้ำตาลเนี่ยมันเป็นแหล่งอาหารของเชื้อราทำให้มีโอกาสเกิดเชื้อโรคเชื้อราที่หน้ายางของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยก็คืออาหารหลักของเชื้อราเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จึงไม่ควรใช้สำหรับสิ่งเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวผมเองเนี่ยนะครับเวลาที่ ในระยะเวลาที่ผ่านมา 6-7 ปีเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของยางออกน้อยออกไม่ดีเนี่ยผมก็ใช้ตัวที่ชื่อว่าพาราไวท์เนี่ยนะครับถ้าใครเคยใช้แล้วก็คงจะรู้จักดีครับว่าพาราไวท์เนี่ยนะครับเป็นอาหารเสริมสำหรับยางพาราได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวครับว่าจะทำให้ยางโทรมทำให้ยางตายนึ่งครับเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทดแทนปุ๋ยเคมีได้นะครับมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันช่วยแก้ปัญหาว่าเฮ้ยยางเราออกน้อยออกไม่ดีเปลือกแข็งมีเชื้อราที่หน้ายางนะมันช่วยได้ครับแต่ถามว่าจะเอาไปใช้แบบโอ้ทดแทนปุ๋ยเม็ดทางดินเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเอาไปรักษาตายนึ่งเลยมันก็ทำไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ของวิเศษขนาดนั้นนะตัวที่ผมใช้อยู่ก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้เลยอยากจะเปิดใจอยากจะทดลองดูหน่อยเฮ้ยยางผมก็มีปัญหา ปีนี้มันไม่ค่อยออกเลยนะครับ ก็ลองเนี่ยครับมีขนาดทดลองนะครับ ไม่น้อยกว่า 250 ซีซีนะ ปริมาณไม่น้อยกว่า 250 ซีซีใช้ได้อยู่ประมาณ 300 ต้นนะครับ หรือว่าประมาณ 5 ไร่ ขึ้นอยู่ที่ความยาวของหน้ายางขนาดของต้นยางด้วยนะครับ 350 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง มีแปรงไปให้ทาแล้วด้วยนะครับ มีแปรงขนาด 1.5 นิ้วไป แต่ถ้าใครบอกว่ายางผมเยอะกว่านั้นครับ ผมอยากจะได้ ไม่ลองอ่ะ อยากจะใช้ทั้งหมดเลย ประมาณ 7-8 ไร่ 10 ไร่ก็แบบนี้ครับ 2 ขวดก็ตีว่าเป็นครึ่งลิตรนะครับ ขนาดทดลอง 2 ขวดตีว่าเป็นครึ่งลิตร ราคาตัวนี้ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทาง 650 บาทนะครับ ก็มีแปรงไปให้เหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าบอกว่าผมใช้อยู่แล้วครับ ผมทดลองแล้วมั่นใจแล้ว หรือว่ายางผมมี10 ไร่ 20 ไร่อย่างเงี้ย ก็เอามาไปให้คุ้มไปเลย อันเนี้ยก็คือราคาประหยัดสุดคุ้มสุดแล้วนะครับ ก็คือ 1,150 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางใช้ได้ประมาณ 1,000 ต้นขึ้นไปนะครับ จนถึง 1,600 ต้น ขึ้นอยู่กับความยาวของหน้ายางด้วยนะ ขนาดต้นยางด้วยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่เคยใช้อยู่แล้วก็จะกะประมาณถูกนะ คนที่ยังไม่เคยใช้ก็อาจจะทาได้มากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้ามีคุ้มกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ 1,150 บาท ถ้าอยากได้คุ้มกว่านี้อีก คนที่ใช้จนมั่นใจแล้วมีสวนยางเยอะนะครับ อยากจะประหยัดจริงๆเลยก็คือยกลังครับ ยกลัง 12 ลิตรแบบนี้ครับ 12 ลิตรใช้ได้ ขวดละ 20 ไร่ก็คูณเข้าไป ขวดละ1,000 ต้นก็คูณเข้าไปนะครับ ก็จะราคาถูกลงอีก ทั้งลังเนี่ย 12 ลิตร 11,400 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง มีแปรงไปให้นะครับ 12 ด้ามพร้อมใช้งานเลยนะ ก็ประหยัดคุ้มครับ ใครที่เป็นเถ้าแก่สวนยางใช้ทดลองแล้วมั่นใจนะครับ อยากจะใช้แบบประหยัดก็ ทั้งลังนะครับ ก็ตามนี้ครับสำหรับคลิปนี้ต้อง ฝากเอาไว้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกๆช่องทางมีสาระมีคำถาม มีปัญหาเกี่ยวกับยางพาราก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ใครสนใจอยากจะใช้พาราไว้นะครับ สแกน QR code บนหน้าจอนี้เลยครับ ไปทักทายทางไลน์สั่งทางไลน์ได้ครับ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์โทร 0812930675 นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ